งานปากน้ำร้านแม่อรพรรณเอาอะไรมาบ้าง ไปดู let's go นี่เลยจ้า ร้านสวยๆแบบนี้ งานนี้นะคะ เราเอามาทั้งหอยจ้อและห่อหมก แต่ไม่ได้เอาบะหมี่มานะจ๊ะ เราเอาหอยจ้อมาทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน เนื้ออกเนื้อก้อนจัมโบ้ซกเล็กตำมั่วตำเพื่อไม่ใช่ ไปกันใหญ่ละหอยจ้อเรามา 3 แบบด้วยกัน มี 100 150 แล้วก็ 250 นะจ๊ะ และห่อหมกเราเอามา 4 แบบด้วยกัน เรียกได้ว่ายกทะเลมาเลย มีทั้งห่อหมกกุ้งห่อหมกปูห่อหมกหมึก แล้วก็ห่อหมกปลานะคะ ค่าตัวน้องห่อหมกนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 35 เท่านั้น มาจ้าห่อหมกปูหูยดูปูดิห่อหมกปูแบบแม่อรพรรณค่ะ นี่เรากินแบบไม่จิ้มเลยนะคะ เรียกว่าเนื้อปูจุกๆเลยอร่อยมาก คือใครอยากได้เนื้อปูแน่นๆแบบนี้ต้องจัมโบ้ค่ะจอปูที่จริงใจมาค่ะห่อหมกปูแบบนี้ ปูที่จริงใจแบบนี้เรียกได้ว่าห่อหมกร้านเรานะคะ ใส่ปูให้แบบจุกๆแบบนี้เลย รับรองว่าซื้อไปเนี่ยไม่มีผิดหวังแน่นอน แบบนี้เลยค่ะ
เท่าไหร่
ค่าตัวน้องแค่ 70 เท่านั้นสำหรับใครนะคะที่มาเที่ยวงานปากน้ำนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาที่บูธแม่อรพรรณนะ เพราะว่าเรามาที่นี่ปีแรก ปีแรกเราตั้งใจมาทำให้กับลูกค้าที่ปากน้ำสมุทรปราการอย่างเต็มที่เรายกความอร่อยจากนครปฐมมาไว้ให้ลูกค้าที่ปากน้ำแล้ว อยู่จนถึงวันที่ 23 มาเจอกันได้จ้ะ